ข่าวจากสโมสรมาลายนา เอฟซี มิสเตอร์โรเบิร์ต ปูคูเลอร์พูดถึงการเสริมทัพของมาลายนา เอฟซี ในไทยลีกสาม ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกเลกสองเขาเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติเพิ่มขึ้นมาสองคนแล้วก็ปล่อยตัวเก่าออกไปหลายคนเพื่อที่จะดันดาวรุ่งของสโมสรขึ้นมาเขาหวังว่ามันจะเป็นผลดีกับสโมสรคิดว่าเยาวชนเหล่านี้มีความสามารถที่จะทำได้นี่ครับชุดนักเตะของมาเลนา เอฟซี ที่จะลุยกันในเลกสองในโซนตะวันตกไทยลีกสามปุ๋ยรุ่งอรุณลีกก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคนแล้วครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยครับข่าวหนึ่งครับฟุตซอลไทยลีกยังไม่จบแต่ว่าได้แชมป์ไปเรียบร้อยครับสโมสรฟุตบอลห้องเย็นท่าข้ามได้แชมป์ฟุตบอลฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ไปเรียบร้อยก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับผลบอลเมื่อคืนครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งเทโลสองทีมที่เงินน้อยแพ้ทีมที่เงินไม่ออกลูกแรกก็ได้จากมาร์คแลนดี้เชียงรายตีเสมอจากจุดโทษของบิลโลซิมาเทโลชนะด้วยลูกของสรวิทย์ในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าเทโลชนะไป หนึ่งสอง ครับ AFC Champions League บี จี ปทุมของไทยเราจะไปเยือนยะโฮร์ครับ บี จี ทั้งใจครับวันอังคารที่สิบสอง ห้าโมงเย็นครับสนามสุลต่านอิบราฮิมดูได้ทาง บี จี Channel เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทยเราจะพบกับวองโฟเรโคฟู สี่โมงครึ่งครับถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง ครับ หกหกเจ็ด อย่าลืมเชียร์บุรีรัมย์ด้วยครับทีมไทยของเราครับบุรีรัมย์มีโอกาสเข้ารอบเหมือนกันแต่ต้องลุ้นหลายต่อฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หกครับคืนนี้ครับ พี เอส วี พบอาร์เซนอลเที่ยงคืนสี่สิบห้าลองเซบีย่าแมนยูบาเยิร์นแมนยูก็ลุ้นคล้ายๆบุรีรัมย์ครับต้องชนะบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันแมนยูเตะตีสามครับนาโปลีบาก้าซาบวกเบนฟิก้าอินเตอร์มิลานเรอัลโซซิดัดโอนิโอนเบอร์ลินเรอัลมาดริดโคเปนเฮเกน กาลาตาสลายเกือบลืมไทยลีกอีกคู่ครับนึกว่าหมดซะแล้วสุโขทัยพบกับเมืองทองเป็นนัดที่เมืองทองขอเลื่อนมาเตะวันนี้เพราะว่ามีคิวเตะกับซัปโปโรเลยเลื่อนมาเตะวันอังคารอย่าลืมครับเชียร์ทีมไทยไทยลีกของเราด้วยหกโมงครึ่งทาง เอ เอส ทาง ทู ทาง สาม บี บี ครับมีแฟนๆฟุตบอลไทยหลายคนไม่เห็นด้วยครับ AFC ตัดสินออกมาเรียบร้อยครับบุรีรัมย์นักเตะโดนแบนสามคนแล้วก็ปรับเงินของเจ้อเจียงก็โดนห้าคนแต่เชื่อว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องน่าจะเยอะกว่านี้ดูจากภาพนี่ทั้งทีมงานทั้งนักเตะเจ้อเจียงวะลงมาในสนามลุมสกรรมนักเตะบุรีรัมย์เยอะมากขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ